พันไปถ้าหอมโค้งโค้ง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องน้องคำพูเชียงตุงนะคะ วันนี้น้องคำพูจะไป เก็บหน่อนะคะ หน่อไม้ในป่าค่ะ ก็ช่วงฤดูฝนแบบนี้ก็ ชาวบ้านนอกก็ ต้องไปเก็บหน่อมากินนะคะ ก็จะมีผัก
นำ
แต่ละ
สองสอง
ชนิดนะคะที่ เก็บจากในป่ามาได้มีตามฤดูกาลนะคะว่า ช่วงไหนมีผักอะไรช่วงไหนมีผักอะไรนะคะ
ว่าผู้ไอ้ประมาณมือนี้ชาวโอดตัว
ช่วงนี้ก็จะมีหน่อไม้แล้วก็เห็ดค่ะ
เออเขาจ้างหลงเขาจ้างอย่างเขาชาวโอดไง
แต่ว่า เออ ช่วงนี้มัน แถวแถวใกล้ๆบ้านน้องผมไม่มีเห็ดนะคะ ก็มีแต่หน่อวันนี้ก็เลยไปเก็บหน่อไม้ค่ะ
ก็เลยที่เขามาดูงาน
เก็บหน่อไม้มา ทำกินนะคะ
ให้คุณนับมาดู
ตอนนี้ก็มาถึงใต้
ให้คุณเนี่ยอะไร
ใต้หมู่บ้านแล้วนะคะกำลังจะ
อ่า
เดินไปภูเขาตรงนู้นเลยนะคะ ป้าเขาก็ ถอนหญ้าออกนะคะ เพราะ ต้นหญ้ามัน อยู่กับต้นข้าวเยอะนะคะ
มันดอกไม้ยังงามเลยค่ะ
อันนี้คือต้นหญ้า
เฮ้ยไม่ยาเนี่ยเนี่ยมือรักของว่าเลยน้อยอย่างนี้มือสูง เออ อันนี้เขาไม่สูงอย่างแค่นี้เขาสูงอะไรอยาก
วิวก็
เอาไปมัน
จะสวยประมาณนี้นะคะ
เอวเลย
ภูเขาออกควันอยู่เหมือนฝนจะตกฟ้าครึ้มๆนะคะ วันนี้ไปกับคุณแม่และแฟน คุณน้าแล้วก็คุณน้านะคะ มากันสี่คน แดดออกแล้ว ถนนไปคือยาก ไม่ใช่ถนนขั้นหน้าโฮเตนานะคะ คือมันช่วงนี้ฝนตก ตกหนัก วิวสวยๆงามๆนะคะ ตอนนี้ พาชมวิวอยู่นะคะ ก็จะไปหาของกินธรรมชาติตามในป่านะคะมาเอาป่าข้างล่าง
อืมอืม
ก็ไม่รู้ว่า จะได้ผักหรือหน่อไม้อะไรบ้างนะคะ ในป่าก็มีของกินเยอะแยะค่ะ ถ้าเรามาหาก็ จะได้เก็บไปกิน ตามธรรมชาติของว่านอกว่านอกเขาก็จะ หาผักผลไม้ในป่าแบบนี้แหละค่ะ ก็มาถึง
อันบอกว่าอันยาวยาว
ที่จะมาเก็บหน่อแล้ว
ของชมใช่ป่ะเอาที่แน่ คุณจะเอาห้านะ โอ้น้ำมาของโอ้
ยากนิดนึง
tôi โอ้โอ้น้ำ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 ค่ะ ผมโปะสูง
เก้าอี้แพทย์ปอกไม้เลยอะ
ผมโปะสูงจ้ะ
Nhỏ nào.
ชอบนี้ยาวนะจ๊ะ
หาแม่ น้ำหยาดค้าชิงค่ะ เอากันนี่มันมือก่อย
เอาหนีอ่ะเอาหนันมันให้เรามันกายโจงสิก็เลย นี่ค่ะ นี่เดี๋ยวบนตาบนเอาที่นี่
อ๋อ
ตาเอาหยบเข้าในห้องอ่ะ
ก็จะเก็บเอาแบบนี้ไปนะคะ ไปทำหนอลวกรองไว้
มันเขาปล่อยสิ มันก็น้ำมัน เออ เออมันใช้ยาวในให้มาหลงอ่ะ เอาขายขายหนักอย่างฉันมาชุบชุบ เออเดี๋ยว ขาพายอ่ะขาพายอย่างสาดสาดเลยอ่ะ ว่านั่นแหละอันที่เกียร์ไม่ต้องพูดนะนะต้องพูดไว้ด้วย ฮะ
Không nó cái máy không.
ตอนนี้เพิ่งได้หน่อสองสามหางเองนะคะ คือ จุดอันนี้นะคะ นี่คือต้นสมุนไพรนะคะ รักษาแผลหยุดเลือดอะไรแบบนี้ได้นะคะ ที่เชียงตุงจะเรียก ยาหลังพังนะคะนี่ถ้าใครมีบาดแผลพึ่งเออล้นมีดบาดอะไรต่างๆแบบนี้ก็ เป็นเอามาทุบๆแล้วก็บีบน้ำมันใส่แผลได้นะคะอันนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ผลไม้ป่านะคะ แต่ว่ายังไม่สุกเรียกหมากก้อม ก้อมนะคะ ถ้ามันเกิดมันสุกมาก็จะเป็นสีดำๆนะคะ อันนี้คือไม่สุกก็เป็นสีเขียวๆค่ะ ก็อร่อยนะคะ อันนี้ ตอนเด็กน้องคำฟูบินขึ้นต้นมันเลยนะคะนี่ ก็จะมีเอ่อวน ใกล้ๆหมู่บ้านน้องคำฟู ก็มีนะคะ ต้นมัน โอ้ยเหนื่อยมากเลย กว่าจะได้หน่อ หนึ่งหางนี่ก็ ไม่ง่ายเลยนะคะขึ้นลอย เหนื่อย
Nó cát này.
น้องคำฟูก็จะมาเอาหน่อนี้ ไปต้มนะคะ อันนี้คือ อันสั้นๆแบบนี้ก็จะไปเอาไปต้มกินนะคะ อันที่ ยาวๆที่คุณน้าของคุณแม่เอาเมื่อกี้ก็จะเอาไปทำหนอนโลกลองใส่ถุงยางลองมัดไว้นะคะ เก็บไว้ กินได้เป็นเดือนเลยนะคะ เออโน่นโน่นนี่ก็มีเนาะ
Nổi lên.
ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นป่าไม้ไผ่หมดเลยนะคะ ได้ใครก็เอาได้นะคะ เป็นหน่อไม้ไผ่นะคะ ที่น้องคำโพกับแม่คณะมาวันนี้นะคะ เอากระสอบมาใส่แล้วค่ะ อันนี้คือกระสอบ ของปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยที่เอาไปใส่นาค่ะ ก็ถุงกระสอบมันดีนะคะ ก็เลยเก็บมาใส่ต่อค่ะ ก็เอามาล้างให้สะอาดแล้วก็ เอามาใส่สิ่งของได้นะคะ ทางลงยากมากเลย คือรอยมันชันนะคะ
Gì? Có này.
ฝนตกเลยดินมันชื้น มันก็ลื่น
Mà sao lại hả?
ก็ต้อง เดินช้าๆระมัดระวังนิดนึง นี่นะคะหน่อใหญ่ๆค่ะ ฮะ ผมหมายตั้ง โอ้โอ้ก็พอซับ
Có nói hả?
แม่นิ้นใจแฮกข้อเนี่ยเนี่ยสองติ้นเนี่ย
Hả?
สองติ้นเนี่ยมันใจแฮกข้อเนี่ยเลย
Ủa?
โนนี่ก็มีโน
Ra nước sôi gì?
ใจนะซิลัมใบกะเมื่อนันติวัดเนี่ยเหอะ
Thân đậm ra, thân đậm ra thôi.
โน
Nhưng mà thân nhỏ sang áo ra.
เออ ฮะ ก่อนจังซ้ำเนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอแฮระเนี่ย แฮข้อนะ มีติ้นเดียวกันเนี่ยเหรอเอาล่ะดูในฮันสองติ้นจังเอา
ไปห้องนั่งไหนเนาะ Chỉ lại ham. Nhà đấy cái gì?
หน่อนี้ก็จะเอาไปต้มกินนะคะ เอาไปต้มแล้วก็เอาผัดก็ได้นะคะ แล้วก็หรือว่าตำพริกเกลือใส่ข้างในแล้วก็มัดทอดได้นะคะ นี่คืออร่อยมากๆเลยค่ะ ก็จะเก็บไปง่ายนิดนึงก็จะบอกเปิกบอกเปิกมันออกแล้วก็ เอาไปเลยนะคะ ถ้าเกิดเอาไปแบบนี้มันก็จะหนักนะคะ ก็ต้องบอกเปิกค่ะ เดี๋ยวหาดูก่อนนะคะว่าจะได้เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เพิ่งได้ไม่กี่หางเองค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ แดดไม่ออกฝนไม่ตก แต่ว่าเมื่อคืนฝนตกนะคะ วิธีปอกหน่อก็ ปอกแบบนี้เลย อันนี้น้องเขาเพิ่งมาหาวันแรกครั้งแรกตั้งแต่เกิดมาเลยนะคะ คือไม่เคยมาหา จริงๆจังๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือตั้งใจมาหานะคะ ปกติน้องเขาก็จะไป ช่วยพ่อแม่ เอ่อ ตัดฟืนในป่านะคะ ก็เลย เก็บมาพ่อแม่เก็บนะคะ ไม่ใช่น้องเขาเก็บ อันนี้คือน้องเขาตั้งใจมาเก็บเลยเป็นพิเศษเลยนะคะ ก็ หาของกินธรรมชาติในป่ากินค่ะ ของอร่อยมีเยอะแยะมากเลยมายเลยนะคะในป่าค่ะ เจอเห็ดด้วยนะคะ นี่คือ
ไอ้คือมันมันไม่ง่ายนะ
คนเชียงตุงจะเรียกเอ่อเห็ดน้ำเขานะคะ นี่คือเห็ดขาว
เออ เออใช่ใช่
อันนี้คือเอาไปผัดได้นะคะ ยุงค่ะ ยุงเยอะมากเลยนะคะ
นี่ก็กัดเนื้ออะไร
นี่ค่ะโลนยุงกัด
มาแล้วนี่ ไหน
อันนี้ก็จะเป็นกระสอบใส่ปุ๋ยนะคะ ที่เย็บเอาอันนี้เป็นของคุณน้านะคะ นะคะคุณยิงใส่เยอะ ไปหาต่อเลยค่ะ ถุงปุ๋ยใส่ปุ๋ยแล้วก็เก็บมาใส่ได้หลายอย่างเลยนะคะ
ของอ้ากับเราจะไปอยู่หลังห้อง
แม่ไปไหนอะ
นี่มันจะตานี่ นี่ชัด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 นี่มันเคยอยู่ข้างนั้น
ห้อยเกี่ยวมาตั้งไหนเนี่ย
นี่เลยเขาบ่ได้มีปลาปีให้ห้องห้องมีหลายๆอันช้างฮะ
อ๋อ
เออเอาเอาเลย อันแค่มันเหมือนหมาแต่มีหลายๆฮะนั่น มันเขาไม่ช่างจะปักด้านไว้ไว้ก็ช่างก็ปลา
เป็นคืนกันก็หูอยู่
โอ้ย
อันนี้คือต้นน้ำนะคะนี่คือกินดอกมันได้นะคะ ช่วงนี้มันยังไม่หลอกนะคะมันจะช่วงมันจะหลอกช่วงหน้าหนาว
เดี๋ยวมาก็กินได้เดี๋ยวถ้ามันติดดีหนึ่งอ่ะ มันติดตา
อันนี้ก็กินได้ค่ะยอดมันคือ เอากับน้ำพริกโถ
อร่อยอร่อยนะอร่อยมากๆนะทำนี่ก็มีเลยนะ
ดีสงนะคะ ของป่ามี หลายอย่างมากค่ะแต่ว่าน้องเขาผมไม่เก็บไปกินทุกอย่างนะคะ
มีอะไรเยอะแยะนี่ขอนี่มีอะไรเยอะแยะนี่
อันนี้เปิดให้เจ้ากินนะ
จืดนะกะ
อ๋อ
เออท้อก็ท้อเออ อีตัวเร็ว
อันนี้เอาไปทอดกินได้นะคะอันนี้
อร่อยอร่อยนะ
อันนี้คือ ยอดน้ำ ที่เชียงตุงคือเขาเรียกหยดน้ำเหล้านะคะอันนี้คือไปต้มแล้วก็ผัดกินได้ค่ะอร่อยมากๆเลยนะคะอันนี้ เป็นแบบนี้นะคะ วัยจะเป็นแบบนี้คือวัยใหญ่ๆมันไม่มีนะคะคือเมื่อกี้แม่น้องขบวนเลดมาจากตรงนู้น ในท้องเรา ฮะ
ชับเด้อ
เก็บหนอแล้วก็ยังมีเกาลักป่าด้วยนะคะทุกคน ก็มีหนามนะคะอุ๊ย ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต้องเอาไปผัดค่ะ คือช่วงนี้ยังไม่มีเยอะนะคะ ก็ช่วงไหนไม่รู้นะคะ ก็จะเป็นมีตามฤดูกาลนะคะ ผลไม้ป่าก็จะออกตามฤดูกาลค่ะ ช่วงนี้คือหน้าฝนก็ต้องมีหน่อนะคะ มีเห็ดค่ะ แต่ว่าอันนี้คือ มันอาจจะ เดออยู่ มันออกลูกแล้วเดออยู่จากปีที่แล้วไม่รู้นะคะ ก็เจอหนึ่งลูกค่ะแล้วนะคะ นี่คือยอด ผักอีแตดนะคะ ภาษาคืนเรียก ก็ ถ้ามีเยอะๆก็เอาไปแกงใส่ไข่ได้นะคะ นี่คือวันนี้น้องครูไม่เอานะคะ เพราะว่า แถวนี้ไม่มีเยอะค่ะ ไม่เหมือนที่ไร่ถั่วลิสงนะคะ ที่ไร่ถั่วลิสงจะมีเยอะมากๆเลยนะคะ มันมีหยดน้ำเหล้าอ่ะ
สาวก็มี
นี่เลยค่ะ อันนี้คือเห็ด เห็ด เห็ดฟันใหญ่
ความปก
เห็ดควันปกนะคะ ภาษาคืนเรียก ภาษาไทยเรียกเห็ดอะไรไม่รู้นะคะ หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ คือใบใหญ่มากเข้าหน้าน้องคำพูเลยเนี่ย <laughs> ได้เยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้คือของน้าได้นะคะ เมื่อกี้น้องคำพูเก็บ หน่อข้างบนโน้นเลยไม่เห็นนะคะ
โอ้ยไป
อันนี้ก็จะเอาไปต้ม ต้มตำพริกเกลือใส่แล้วก็จะแซ่บอย่างมากๆเลยค่ะ ลำขนาดเยอะ
ติดไปแซ่บๆอร่อยนะ
จริงๆนี่นะคะ เห็ด
เออของก็สำงามใช่ไหม เออบุ้งบุ้งบ้าง
อันนี้ก็หาต่อไปนะคะ ไม่รู้ว่า จะได้อะไรอีกนะคะ ตอนนี้คือพักแป๊บหนึ่งค่ะ
อืม
เนื่องจากเดินมาไกลแล้วก็เหนื่อยมากนะคะ ตอนนี้ได้เยอะแล้ว
แล้วเนี่ยปล่อยชุบปุ่นเข้าไปเชื่อ
ก็ ได้เยอะแล้ว จะเต็มกระสอบแล้วปอกเปิดใส่
อ๋อ
อันนี้ก็ใช่
ยางทำยาหิวนะสักอัน
เจอผลไม้ป่าอีกแล้วนะคะ อันนี้ที่คนเชียงตุงก็จะเรียกอื้อจันนะคะ หมักจัน ต้นก็จะอยู่ตรงนู้นมันหล่นลงมาอย่างนี้น้องขโมเก็บได้นะคะ จะลองกินดูว่ากินได้หรือเปล่า ก็จะบีบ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 ให้มันนุ่มๆ นี่จะกินข้างในมันนะคะ แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้ อร่อยอยู่นะคะ ไม่ผัด ข้างในก็จะเป็นเม็ดๆนะคะ เม็ดมันไม่กิน อร่อยอยู่ เม็ดมันไม่กินนะคะ ก็หล่นเยอะมากเลยนะคะ ฝนตก เจออีกแล้ว หยดน้ำเต้า อันนี้ต้องไปผัดค่ะ เดี๋ยวเก็บหนอต่ออีกนะคะ นี่นะคะ มันจะหล่นอยู่แถวๆนี้ เต็มเลย ต้นมันจะอยู่ตรงนู้น ตรงนู้นนะคะ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่า ก็จะเป็นป่าธรรมชาติสมบูรณ์แบบนะคะ มีผลไม้ทุกอย่างทุกชนิดนะคะ ผักก็มี ตอนนี้ก็เอาเก็บหน่อได้เยอะแล้วนะคะ ก็จะเอาไม้อันนี้หาบกลับบ้านนะคะ ตอกที่จะมัดเออ ถุงกระสอบก็ จะเป็นต้นอันนี้นะคะ ต้นอันนี้ที่เชียงตุงก็จะเรียกว่า กิ่วคานะคะ
กิ่วไส้
อ๋อกิ่วใส่ <laughs>
กิ่วคา
ก็จะตัดเอาแต่กิ่งมันแบบนี้ กิ่วใส่ แล้วก็เอามาผ่าครึ่ง แล้วก็จะลอกเอาแต่หนังมัน เอากิ่งข้างในมันออกนะคะ ไม้ข้างในมัน ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แข็งแรง มัดได้ ฮะ
สัญญาณอะไรอ่ะเนี่ย
ไม่สัญญาณ
สัญญาณไหลลองหลอกตกยาให้หมอนชุ่มชุ่ม นี่
มีอยู่แต่ว่ามันแห้ง
มี
ก็จะเอาหลายเส้นอยู่นะคะ
มีแห้งแต่ห้องเราห้องนี้
ตอนนี้ก็ หาหน่อได้เยอะ เก็บหน่อได้เยอะแล้วนะคะกำลังจะกลับแล้วค่ะ ก็ทำไม้การหาบแล้วนะคะ ก็จะหาบแบบนี้กลับบ้านนะคะ แต่ว่า เออสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแต่แต่คลิปนี้ยังไม่ทำเมนูหน่อให้ชมนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าหน่อนี้จะไปเอาไปทำอะไรหรือว่า เอาไปกินยังไงก็ติดตามดูคลิปหน้าได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องคำพูทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ มาหาเห็ดหาหน่อธรรมชาติในป่ากินค่ะ วันนี้ได้หน่อเยอะมากเลยนะคะ ไม่รู้ จะแบกกลับไปไหวหรือเปล่านะคะ สวัสดีค่ะ
มันดุ